นี่ทุกคนหอยทอดซื้อไปฝากเด็กที่บ้าน
เด็กไหนอ่ะ
ไอปอนเด็กข้างบ้าน
มันมาทำอะไรดึกดึกเดิน
ก็มันมารอมันบอกมันจะรอไม่เห็น
ทุ่มครึ่งเลยเนี่ย
มันบอกว่าไม่เห็น2 วันมันคิดถึง มาอาบน้ำที่บ้านด้วยนะ โอเคเจอกันถึงชุมแสงแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ไป
อ้า
โอ้โห
ว อ้าวอยู่บ้านไหนคะ มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ
นั่งรอเลยครับ
นั่งรอเลยแล้วจะกลับยังไงเนี่ย กินแล้วจะกลับยังไง ไม่รู้อ่ะอ้าวแล้วนอนบ้านไหนวันนี้ อ๋อวันนี้นอนบ้านเพน มาเที่ยวเล่นก่อนมากินก่อนมาเลยมาเลย
มากินหน่อยทอด
คิดถึงไง ไม่เห็นหน้า2 วันคิดถึงไหมอ่ะ
อือหื อ
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยปะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวอะไรวะ
อ้าว ไม่อยู่2 วันเป็นไงคิดถึงหรือเปล่า
อุตส่าห์รอกันจากกรุงเทพ
บอกว่าจะรอว่างี้ ไง
คิดถึงไงก็ตอบดิ
คิดถึงเปล่า
พูดดิเอ
คิดถึง
อทำไมเขิน
ทำเป็นเขินอายคิดถึงก็บอกคิดถึง นี่มึงมาหากูแล้วต้องให้กูไปส่งอีก ฮะ ไปคนเดียวก็ไม่ได้แต่เวลามาได้
เออยังไงไว้นี่
เอาถือ อ๋อ
เออ
เอารถเชื่อมมาเนี่ยนะ อ๋อ แล้วต้องให้ไปส่งอีก เอาได้ไง ไม่ได้แล้วด้วยโอ้โห